สนับสนุนโดย Big Camera ศูนย์รวมกล้องดิจิตอลที่มีความสุขให้เลือกมากที่สุด เซียน ซุปปลาสกัดผสมถั่งเช่า จากจุดเริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง สู่การเดินทางเข้าสู่ปีที่ สิบ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด กว่าหนึ่งทศวรรษที่อายุน้อยร้อยล้าน ออกเดินทางส่งมอบแรงบันดาลใจกว่า หนึ่งพันห้าร้อย เรื่องราว เพราะเราเชื่อเสมอว่าความรู้และแรงบันดาลใจเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการก้าวไปสู่ความสำเร็จ เราจึงออกเดินทางไปทั่วประเทศเพื่อค้นหาผู้คนที่พร้อมจะแชร์เรื่องราว จุดไฟ เติมฝัน เพื่อผลักดันให้คุณได้ก้าวไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จ และรอคอยให้คุณได้เป็นอายุน้อยร้อยล้านคนต่อไปอายุน้อยร้อยล้าน episode นี้พาคุณผู้ชมมาพบกับแรงบันดาลใจจากธุรกิจ ผลิตภัณฑ์นวัตกรรมเพื่อสุขภาพยุคใหม่ กับแบรนด์โบต้าพี จะดีแค่ไหนถ้าเราอยู่บ้านหันมาออกกำลังกาย ดูแลตัวเอง ปั้นหุ่นให้แซ่บ นอกจากการมีสุขภาพที่ดีแล้ว ยังสามารถต่อยอดขายสินค้าออนไลน์ สร้างรายได้หลักล้าน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่อายุน้อยร้อยล้านครับ อี พี นี้นะฮะจะพาคุณผู้ชมมาที่ทาวน์อินทาวน์ฮะเพื่อพบกับนวัตกรรมสุขภาพฮะตอบโจทย์สมัยนี้มากๆเลยนะครับสำคัญที่สุดนะฮะเขาบอกว่าอยู่กับบ้านดูแลตัวเอง ปั้นหุ่นให้แซ่บและสามารถสร้างรายได้จากการขายออนไลน์ครับ
ที่สำคัญครับนอกจากธุรกิจที่ว่าน่าสนใจแล้วเนี่ยประวัติของทั้งสองคนยังน่าสนใจไม่แพ้กันครับพี่ก้องเขาสองคนนี้นะครับคือคนที่เป็นลูกชาวนาเป็นคนต่างจังหวัดแล้วก็เป็นพยาบาลครับแต่ว่าตัดสินใจลาออกจาก
ครับ
comfort zone จากการเป็นพยาบาลที่ใครเขาว่ามั่นคงเนี่ยออกมาสร้างธุรกิจเป็นของตัวเองจนปัจจุบันเนี่ยมียอดขายกว่าห้าร้อยล้านบาทครับพี่ก้องครับ
ห้าร้อยล้านภายในเวลาเพียงแค่สามปีนะฮะถ้าอยากรู้ว่าเป็นอย่างไรตามเราไปพบกับเธอทั้งสองคนกันดีกว่าครับ
สวัสดีทุกคนที่เพจปั้นหุ่นแซ่บอายุ สามสิบ บวกนะคะ วันนี้เรามาพบกับการออกกำลังกายของเราค่ะ ซึ่งเช้าวันนี้นะคะ เรามีเพื่อนๆมาออกกำลังกายด้วยกัน สี่ ท่านเลยนะคะ
อ่าคุณปุ๋ยสวัสดีครับคุณดาด้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี
สวัสดี่ค่ะ
และทั้งสองท่านนี้นะครับคืออายุน้อยร้อยล้านของเราในวันนี้นะครับ
ค่ะ
ทั้งสองคนดูหุ่นดีสุขภาพดีกันมากๆเลยนะครับเนี่ย
ค่ะ
ต้องเรียกได้ว่าหุ่นสวยและรวยมาก
เออ
ต้องเรียนถามก่อนครับทั้งสองท่านครับอายุเท่าไหร่ทำธุรกิจมาแล้วทั้งหมดกี่ปีครับ
ค่ะ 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 ด้านะคะ อายุ สามสิบแปด ปีค่ะ ก็น้องปุ๋ย
ค่ะปุ๋ยอายุสามสิบสี่ค่ะ
ครับ
ค่ะ ดำเนินธุรกิจนะคะ มาทั้งหมด สาม ปีแล้วค่ะ
ทำธุรกิจมาแล้วสามปี
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เห็นน้องนบบอกว่าสามปีนี้ไม่ธรรมดาเลยสร้างยอดขายเท่าไหร่บ้างครับ
ห้าร้อย ล้านบาทค่ะ
ห้าร้อยล้านบาท
ใช่ค่ะ
ค่ะ
โอ้โห
แล้วก็ตอนนี้คือกำลังทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
ก็ตอนนี้กำลังไลฟ์สดออกกำลังกายค่ะแล้วก็สอนตัวแทนโบต้าพีด้วยค่ะเกี่ยวกับเรื่องการดูแลรูปร่างค่ะ
ครับ
ได้ข่าวว่ามีเพจที่สอนออกกำลังกายแล้วก็มีผู้ติดตามเป็นล้านด้วยใช่ไหมครับเพจชื่ออะไรครับเนี่ย
ใช่ค่ะมีเพจชื่อเพจปั้นหุ่นแซ่บอายุสามสิบบวกค่ะตอนนี้ก็สร้างเพจมาสามปีมีผู้ติดตามหนึ่งล้านหนึ่งหมื่นห้าพันคนค่ะ
งั้นขอเรียนรู้หน่อยครับโบต้าพีทำธุรกิจอะไรขายอะไรและทำไมถึงจะต้องออกมาไลฟ์แบบนี้บ่อยๆเพื่อสร้างให้คนสุขภาพดีครับ
ค่ะ ก็เป็นธุรกิจที่เป็นโปรตีนนะคะ เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพทั้งหมดเลยค่ะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าวันนี้ธุรกิจของเราที่ตั้งขึ้นมาค่ะ
ครับ
เราอะต้องการที่จะใช้โปรตีนตรงเนี้ยนะคะ เป็น เป็นเครื่องมือที่จะทำให้หลายๆคนเนี่ยลุกขึ้นมาดูแลสุขภาพ รักตัวเอง บอกรักตัวเอง แล้วที่สำคัญวันนี้เรามีตัวแทนจำหน่าย เรารับตัวแทนจำหน่าย เพราะว่าเราต้องการให้ผู้แทนจำหน่ายของเราเนี่ยค่ะ ที่มาขายสินค้ากับแบรนด์เราเขามีรายได้ แล้วก็ที่สำคัญก็คือในช่วงวิกฤตโควิดต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ตัวแทนหลายๆท่านหลายๆครอบครัวเขาผ่านวิกฤตมาได้ เพราะว่าเขามาเจอผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ
อ๋อ
ที่ผ่านมาขายได้เท่าไหร่แล้วครับ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ในช่วงวิกฤตโควิดนะคะ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาทค่ะ
สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านบาททราบว่าที่นี่มีเป็นตัวแทนเป็นสายๆ
ตัวแทนในสายงานของเราอะค่ะมีทั้งหมด สองพัน กว่าคน
สองพันคน
ค่ะก็จะแบ่งเป็นสายสร้างตัวตนสายยิงแอดค่ะ
ล่าสุดนี้เรามีการปรับเปลี่ยนนะ
ปรับเปลี่ยนเป็น
เราเรามีปัญจวัคคีย์ทั้งห้าค่ะ
ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเหมือนห้ายอดมนุษย์
ยอดมนุษย์
อ่ามีอะไรบ้างฮะ
ก็จะมีสายสวยแซบนะคะสวยแซบ
สวยแซ่บสวยแซ่บอ่าอ่ามีอะไรครับ
อ่ะอันนี้สวยแซบอันนี้จิตวิทยาพลังภายใน
จิตวิทยาพลังภายใน
สวยสุขภาพ
สวยสุขภาพ
แล้วก็มีสายกตัญญูค่ะ
ไอ้สายกตัญญูได้ด้วยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
สายกตัญญูสวยแล้วก็กตัญญูด้วย
กตัญญูอะไรกันครับ
สายวัยรุ่นสร้างตัว เด็กอายุยี่สิบห้า
วัยรุ่น
ปีค่ะยี่สิบห้า
นะ
ปีเขามีกำไรจากการขายบัตเตอร์พีมากกว่า สิบ ล้านนะคะ ที่มาอยู่ด้วยกัน
โอ้โหวัยรุ่นสร้างตัวจริงด้วยอ่าพวกเรามีความหวังมีความหวังผมมีความหวังแล้วแต่ขอคุยกันสามในห้าของปัญจวัคคีย์ทั้งห้านะฮะนี่คือสายไหนนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
สวยสุขภาพดีค่ะ
สวยสุขภาพดีคุณอะไรครับ
ชื่อพันโทหญิงพรพันธ์ เยาวภัทรศิริค่ะ
โอ้โหโอ้มีตำแหน่งมีตำแหน่งมีตำแหน่งฮะเป็นท่านผู้หญิงนี่คือเป็นทหารหรือเป็นตำรวจ
เป็นเป็นทหารบกค่ะ
แล้วมาจอยกับโบต้าพีนานขนาดไหนครับ
มาหนึ่งปีครึ่งค่ะหนึ่งปีครึ่ง
อะไรดลใจให้มาครับ
เป็นคุณแม่หลังคลอดค่ะ ตอนนั้นน้ำหนักเยอะมากค่ะ เจ็ดสิบห้า ตอนนี้เหลือ ห้าสิบเจ็ดกิโล
ห้าสิบเจ็ดฮะแล้วรายได้เป็นไงรายได้เป็นไง
รายได้
ตามตามตามเพิ่มขึ้นหรือลดลงตามน้ำหนักครับ
รายได้เพิ่ม step up ทุกเดือนค่ะ
ครับ
ทุกเดือน
พอจะบอกหน่วยได้ไหม
หลักล้านค่ะ
หลักล้านอ๋อ ลดลดไปเอาไปเลยโลละสามแสน
ค่ะ
อันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็ชื่อแอมมี่นะคะณัฐชาวารีค่ะ
ครับอะไรดลใจเข้าสู่วงการครับ
คือว่าแต่ก่อนอะแอมเป็นคนที่ไม่มีสรีระค่ะ
ครับ
ค่ะ ด้วยความที่เห็นไอดอลของเราค่ะเพจที่พาออกกำลังกายก็เลยออกกำลังกายตามเขาแล้วก็ทานโปรตีนค่ะ
เออ และอันนี้คือสร้างสร้าง เอล เอส ได้แล้ว
ใช่ค่ะ
และรายได้เป็น S curve ไปด้วย
<laughs> อย่างเดือนที่แล้วอะค่ะ รายได้แปดแสนบาทค่ะ
แปดแสนบาทต่อเดือนอ่าสาวๆไปแล้ว
ค่ะค่ะ
ค่ะ
นี่พี่อะไรครับครับ
สวัสดีครับชื่อแฟรงค์ครับ มงคลชัยไกรวารีครับ
พี่แฟรงค์ครับสายจิตวิทยาเป็นไงครับ
ครับผม ก็เราจะออกกำลังกายนะครับ ปกติผมจะออกกำลังกายวิ่งอย่างเดียวนะครับ
ครับ
ตอนนี้พอมารู้จักโบต้าพีควบคู่กับออกกำลังกายแล้วก็ weight training นะครับ ตอนนี้ก็สร้างกล้ามขึ้นมาด้วย
ว้าว
ครับ
ครับผม
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ สี่สิบสาม ครับ
แต่ก่อนคุณเป็นยังไงแล้วตอนนี้เป็นยังไงครับ
แต่ก่อนจะเป็นหุ่นแบบเหมือนถ้ายืนกับแฟนนี่นั่งนั่งนั่งมอไซค์นะมองเห็นผมคนเดียวครับ จะไม่เห็น
โอ้เหมือนโบต้าพีทำให้คนสุขภาพดีแล้วก็มีรายได้อีกด้วยอ่านี่อายุเท่าไหร่นะสี่สิบสาม
ค่ะ
สี่สิบสาม ครับ
มีรายได้เดือนละแสนห้า
ค่ะ
นี่
อายุ สี่สิบ ปีค่ะ
อายุสี่สิบปีนึกว่ายี่สิบกว่า
คุณแม่ลูกหนึ่งค่ะ
คุณแม่ลูกหนึ่งแต่รายได้หลักล้าน
ค่ะ
นี่สาวแซ่บ
สามสิบสามปีค่ะ
สามสิบสามปี
ค่ะ
รายได้แปดแสนบาทนะ
ตัวแทนยังหุ่นดีขนาดนี้
ค่ะ
คนที่จะเป็นพรีเซนเตอร์นี่ต้องหุ่นดีขนาดไหนฮะ
เรามีพรีเซนเตอร์นะคะ คือคุณก๊อตจิรายุตันตระกูล ซึ่งตอนนี้คุณก๊อตหันมาแบบว่า plant-based นะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าคุณก๊อตได้ลองทานแล้วแบบตอบโจทย์มากเลยอะค่ะ นั่นแหละค่ะ ก็ได้คุณก๊อตมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้อะค่ะ
อ๋อ
ผลิตภัณฑ์ของเราอะค่ะนำเข้ามาจากประเทศเนเธอร์แลนด์แล้วตอนนี้ปุ๋ยก็ท้องอยู่ห้าเดือนปุ๋ยก็ยังคงกินอยู่ค่ะ
ครับ อ๋อ ขอไปดูของได้ไหมเพราะฉะนั้นของต้องดีต้องน่าสนใจแน่ๆเลยเผื่อผมกับน้องนบออกไปวันนี้มีซิกแพคกันแน่นอนอ่า
ได้ค่ะ ค่ะ
ยินดีค่ะเดี๋ยวเราเชิญเลย
ยินดีค่ะ
อ่าย้ำกันอีกทีนะฮะโบต้าพีปีที่ผ่านมายอดขายเท่าไหร่นะครับ
สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาทค่ะ
สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านบาทขายไปทั้งหมดกี่ชิ้นนะครับ
หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นหนึ่งพันซองค่ะ
โอ้โหตบมือหน่อยครับ
ยอดเลยครับผม
ไอ้ที่ขายดีๆเนี่ยขายอะไรกันครับและทำไมมันถึงขายดีครับ
ค่ะ นี่เลยนะคะ อันนี้เป็นตัวพระเอกของเราเลย นั่นก็คือตัวโปรตีนชั้นดีเลยค่ะ
ครับ
ก็ทำมาจากนะคะ ถั่วชั้นดีสี่ชนิดเลยนะคะ ก็จะมีถั่วดำ ถั่วเขียว แล้วก็ถั่วแดง ถั่วขาวค่ะ อันนี้เราใช้นวัตกรรมในการสกัดถั่วทั้งสี่ชนิดเนี่ยค่ะ ซึ่งเป็นนวัตกรรมไฮโดรไลซิสนะคะ ดึงเอาสารอาหารที่เป็นโปรตีนในรูปแบบกรดอะมิโนค่ะแล้วทีนี้คนที่นำไปทานเนี่ยต้องออกกำลังกายร่วมด้วยค่ะ
ครับ ครับ
อาทิตย์หนึ่งเนี่ยออกสักสองถึงสามครั้งค่ะต่อสัปดาห์
ครับ
แล้วรูปร่างมันก็จะค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ
ถ้าออกกำลังแล้วไม่ทานโบต้าพีจะเกิดอะไรขึ้นครับ
ได้สุขภาพแน่นอนค่ะ
แล้วถ้าออกกำลังแล้วทานโบต้าพีจะได้อะไร
รูปร่างและสุขภาพค่ะ ผิวพรรณด้วยค่ะ
อ๋องั้นผมข ขอขอฉีกดูได้ไหม
ได้เลยค่
ได้เลยค่ะ
ดูนะครับซองละกี่บาทนะครับอันนี้
ะ อันนี้ หกสิบ แคปซูลนะคะ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
ห้าร้อยเก้าสิบบาทหกสิบแคปซูล
ค่ะ ตัวเม็ดแคปซูลนะคะ ก็จะมีโลโก้โบต้าพีด้วยค่ะ
ครับผม
พกพาได้ง่าย ทานได้ง่าย คือวันนี้ไปเที่ยวไปต่างประเทศหรือไปที่ไหนเนี่ย หยิบซองอันนี้ค่ะ เอาใส่กระเป๋า เดินทางได้สะดวกมาก แล้วเวลาที่เราต้องการพลังงาน สองถึงสาม แคปซูล ทานได้เลยทันทีค่ะ ค่ะ
เวลาไปยิมเวลาไปออกกำลังกายเราจะเห็นคนออกกำลังกายเนี่ยเขาถือเวย์ถืออะไรไป
ค่ะ ค่ะ
อ่าใช่ค่ะ
เขย่า อันนี้คือก็คือไม่ต้องเอาอย่างนั้นไปแล้วกินแบบนี้
ค่ะ
ใช่
สะดวกกว่า
อ่าอันนี้ตัวหนึ่งแล้วมีอะไรครับ
กาแฟค่ะ ซึ่งกาแฟตรงนี้เราสกัดคาเฟอีนออกเรียบร้อยแล้ว เป็นกาแฟสุขภาพค่ะ มีโปรตีนอยู่ในนี้ด้วย ในนี้เราจะไม่มีครีมเทียมใส่นะคะ
ปกติคนกินกาแฟเราเข้าใจว่าอยากได้คาเฟอีน
อ่
ค่ะ
ที่เราสกัดออก
า
ค่ะ
ค่ะ
เพื่ออะไรนะฮะ
อันนี้แบบสำหรับบางท่านน่ะ คือเจอคาเฟอีนแล้วจะมีอาการแบบใจสั่น
ใจสั่น
อ่า
ใช่ค่ะ เราก็เลยสกัดออกค่ะ
กี่บาท
อันนี้หนึ่งกล่องนะคะ มีอยู่ สิบเจ็ด ซอง สองร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นค่ะ
สองร้อยแปดสิบบาท
พี่ก้องลองชิมดูนะคะว่ารสชาติเป็นยังไง
ครับผม
แล้วก็อันนี้คุณนบนะคะ
ขอบคุณ ความหวานที่ได้มานี้เป็นความหวานจากน้ำตาล
เป็นสารให้ความหวานแทนน้ำตาลค่ะ
อ๋อก็คือกินไปไม่อ้วนด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นของปลอมหมดเลย เป็นของดีสุขภาพหมดเลยเออ
พูดถึงนะครับตรงนี้เราทำกันมาทั้งหมดเนี่ยสามปีสร้างรายได้แล้วก็สร้างความสุขให้คนมากมายคนนับพันชีวิตเนี่ยเปลี่ยนแปลงตัวเองไปทั้งร่างกายรูปร่างเนาะแล้วก็เรื่องของการเงินธุรกิจอันนี้รู้สึกยังไงกันบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็พี่ด้าก่อนเลยนะคะ รู้สึกภาคภูมิใจมากๆเลย แล้วก็ไม่คิดว่าเราสองคนพี่น้องเนี่ยจะสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่วงกว้างได้ขนาดนี้ มันเริ่มจากที่เราสองคนตั้งใจที่จะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อน ทั้งออกกำลังกาย ทั้งคิดกลยุทธ์ธุรกิจ ทั้งลงมือ action ลงมือทำต่างๆ มันทำให้เราแบบยังยังนั่งกอดคอกันแล้วแบบน้ำตาซาบซึ้งด้วยความซาบซึ้งว่าเรามาไกลขนาดนี้เลยเหรอ จากแบบ เด็กบ้านนอกที่เริ่มจากศูนย์จริงๆค่ะ
ครับ
<laughs> แล้วก็ mindset ในการก่อตั้งแบรนด์ตั้งแต่แรกนั่นก็คือว่าเราอยากให้ทุกคนที่เจอเราเขามีชีวิตที่ดีขึ้น แม้เพียงเขาเดินผ่าน
มันมีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะคือหลายคนอ่ะจะอยู่ใน safe zone คืองานประจำบางคนเขาก็บอกว่าอ่ะสิ้นเดือนเดี๋ยวก็มีรายได้แต่ว่าบางคนเขาลืมคิดไปว่าบางทีในช่วงวิกฤตอย่างเงี้ยค่ะวิกฤตโควิดเนี่ยบางทีงานประจำที่เขาบอกว่ามั่นคงมันอาจจะไม่มั่นคงก็รู้สึกว่าหลายๆคนตอนนี้ค่ะหลายๆอาชีพเขาเริ่มเข้ามาเป็นตัวแทนจำหน่ายของโบต้าพีมากขึ้นเพราะว่าหลายคนเขากำลังมองหาอาชีพที่สองอาชีพที่สามที่มันจะช่วยเป็นเสาหลักค้ำยันให้ครอบครัวเขาได้อะค่ะ
มีอยู่ครอบครัวหนึ่งบ้านจะโดนยึด เพราะว่าช่วงโควิดสามีเป็นไกด์คือมันไม่มีงานไม่มีรายได้ ภรรยาเลยไปเอาเงินก้อนหนึ่งที่เก็บจากการขายโปรตีนนะคะ หนึ่งแสนบาทไปให้สามี แล้วมันเป็นอะไรที่เรารู้สึกภูมิใจมาก <laughs>
จงทำให้ทีมของคุณรู้สึกว่าพวกเขาได้รับการเคารพ รู้สึกได้รับพลัง และรู้สึกตื่นเต้นกับภารกิจของบริษัททิมเวสเตอร์เกน กว่าจะมาเป็นแบรนด์ผลิตภัณฑ์นวัตกรรมเพื่อสุขภาพแห่งยุคใหม่ อย่างแบรนด์โบต้าพีที่มีรายได้ ห้าร้อย ล้านอย่างทุกวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย สองพี่น้องคุณดาด้าและคุณปุ๋ยจะต้องผ่านเรื่องราวอะไรบ้าง ฝ่าฟันอุปสรรคมามากมายขนาดไหนไปชมกันต่อเลยครับ
คุณยังคงอยู่กับอายุน้อยร้อยล้านนะครับ กับแบรนด์โบต้าพีนะฮะที่คุณดูแลตัวเองอยู่ที่บ้านสุขภาพดีและอาจสร้างรายได้หลักล้านได้นะครับ และใครหลาย ๆ คนที่คิดว่าชีวิตกำลังท้อแท้ต้องการกำลังใจ แล้วคิดว่าชีวิตลำบากไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ มาฟังเรื่องราวของเธอทั้งคู่นะฮะว่าจุดเริ่มต้นของชีวิตนั้นไม่ธรรมดา แล้วก็ลำบากมากๆทีเดียว อันนี้เราสามารถพูดอย่างนี้ได้ไหมครับ
พูดได้ค่ะ
ครับจุดเริ่มต้นเริ่มต้นยังไง และเส้นทางยังไงถึงมาสำเร็จอย่างทุกวันนี้ได้ครับ จุดเริ่มต้นในชีวิตในวัยเด็กของเราเป็นยังไงครับ
วัยเด็กเหรอคะเอ่อเด็กบ้านนอกเลยค่ะ ก็วิ่งเล่นบนท้องนาเลยค่ะลำบากมากเลย แล้วก็คุณพ่อคุณแม่เป็นชาวนาชาวไร่ค่ะ วันหยุดเราก็ไม่ไปเล่นเหมือนคนอื่น เราต้องไปทำงานค่ะ ช่วยพ่อกับแม่เก็บพริก
มันมีความรู้สึกว่าเห็นปลาทูแล้วอยากจะอยากจะซื้อไปให้พ่อกับแม่กินทุกรอบเลย เพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยบ้านเราอยู่โคราชแล้วมันอยู่ไกลจากทะเลค่ะพี่ก้อง
ครับ
แล้วทีนี้เนี่ยปลาทูมันก็จะราคาแพงเข่งหนึ่งมันก็หลายบาท แล้วตอนแรกปุ๋ยก็เข้าใจว่าพ่อกับแม่เขาชอบกินหัวปลาทูเราคิดว่าส่วนที่มันเป็นหัวปลาทูอ่ะเป็นส่วนที่อร่อยที่สุด
อร่อย
พ่อกับแม่ก็จะให้เรากินเนื้อ แล้วคือเวลาที่มีอาหารมาเป็นอาหารดีๆอะค่ะพ่อแม่จะให้เราสองคนกินก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วพอเราบอกว่าแม่แม่กินถั่วแม่ก็บอกว่าไม่กินหรอกลูกแม่ไม่หิว
อ่า กินถั่วแปลว่าแม่กินเลยจ้าอะไรอย่างเงี้ย
กินสิ ค่ะ
นั่นหมายความว่าคุณพ่อคุณแม่ตั้งใจอยากให้เราดูแลเราให้ดีที่สุด
<laughs> ใช่ค่ะ
ชีวิตในวัยเด็กเราความฝันอยากเป็นอะไรครับ
คือถามว่ามีความฝันไหมมีแต่ว่าที่บ้านน่ะเขาอยากให้จบมารับราชการ
อืม
ก็เลยต้องเรียนตามที่พ่อแม่อยากให้เรียน
ก็เลยเรียนพยาบาลทั้งคู่ค่ะ
อ๋อทั้ง
จบพยาบาลทหารอากาศมาเหมือนกันทั้งคู่เลยเพราะว่าอาจจะมีความรู้สึกว่ามีความมั่นคงเวลาเขาไม่สบายเจ็บป่วยอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะได้รับการดูแลอย่างดีอย่างเงี้ยค่ะ
งั้นขอย้อนกลับไปได้ไหมฮะ
ค่ะ
วันที่เรารับปริญญาแล้วเราบอกว่าใส่ชุดพยาบาลแล้วคุณพ่อคุณแม่วันนั้นเป็นยังไงบ้างอะครับ
ภาคภูมิใจมากเลยค่ะเด็กคนหนึ่งที่ท่านเลี้ยงดูมาตั้งแต่เล็กจนกระทั่งเติบโตแล้วก็เงินทองก็ไม่มีแต่ว่าพยายามหามาเพื่อที่จะให้ลูกเนี่ยเขาได้รับการศึกษาที่ดีที่สุดจนกระทั่งจบพยาบาลเรามีความรู้สึกว่าเราทำตามความฝันให้เขาได้แล้วตอนนั้นก็รู้สึกภาคภูมิใจมากๆเลยค่ะ
ครับฮะ
แล้วภาพความฝันในการเป็นพยาบาลหลังจากที่เราเรียนจบแล้วก็ไปทำงานจริงๆเนี่ยเป็นเหมือนที่เราคิดไว้ไหมครับ
ก็ ของด้านนี้จากคนไข้เยอะมาก เดินทำงาน แปด ชั่วโมง บางที สิบหก ชั่วโมง มันเหนื่อยจนเรามีความรู้สึกว่าเราใช้ชีวิตไม่เหมือนคนปกติใช้ชีวิตเหมือนมนุษย์ค้างคาวเราเรารู้สึกอย่างนั้นนะคะ มันมันเป็นอะไรที่จี้ใจมากเลยค่ะ เวลาที่แม่ไม่สบาย พ่อไม่สบายเนี่ย เราไม่สามารถที่จะลาแล้วก็ไปดูแลเขาได้เลย
ไอเหตุการณ์ไหนฮะจำได้ไหมฮะที่เรารู้สึกว่าอันนี้แหละเราดูแลคนอื่นมากกว่าคุณพ่อคุณแม่ของเราแล้วจึงทำให้เราตัดสินใจอันนี้คือเหตุการณ์ไหนครับ
เป็นเหตุการณ์ที่พ่อป่วย พ่อกับแม่ป่วยค่ะ แล้วก็ขอลากลับบ้าน แต่ว่าในภาระหน้าที่ของเราอะค่ะ คนไข้ก็เยอะ แล้วก็จำนวนพยาบาลก็น้อย จะขอลาเขาก็ไม่ให้ลาค่ะ แล้วก็พ่อกับแม่ก็กลายเป็นผู้ป่วยที่แบบลูกก็เป็นพยาบาลทั้งคู่ แต่ว่าไม่สามารถกลับไปดูแลพ่อแม่ได้เลย
ครับถ้าเราได้อยู่ตรงนั้นมันก็น่าจะดีเพราะพ่อแม่เราก็อายุเยอะแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับ เราตัดสินใจยังไงครับจากเหตุการณ์ครั้งนั้น
ก็คุยกับพี่สาวว่าจะลาออก
แต่ว่าเราทั้งคู่นี่มียศมีตำแหน่งอยู่ในโรงพยาบาลเอกชนชั้นนำ
ค่ะ
การจะลาออกตอนนั้นตัดสินใจยากไหมครับ
ลำบากใจมากนะคะ <laughs> ลำบากใจไม่ใช่ที่ลำบากใจที่เรา แต่ว่าลำบากใจที่เซนซิทีฟที่สุดก็คือคุณพ่อคุณแม่ค่ะ เพราะว่าความฝันของท่านคือต้องการให้ลูกรับราชการ เป็นหน้าเป็นตาของคนทั้งหมู่บ้าน คนทั้งตำบล คนทั้งอำเภอค่ะ บอกท่านว่าวันนี้ถ้าแม่ให้โอกาสลูกสักครั้งหนึ่งได้ไหม ลูกเนี่ยต้องการที่จะตอบแทนดูแลพ่อกับแม่ บอกกับตัวเองเลยว่าถ้าลูกออกมา ลูกจะต้องสร้างความสำเร็จ แล้วก็จะต้องหาเงินตรงเนี้ยไว้ให้พ่อกับแม่ ที่จะเอาไว้ดูแลท่านตอนท่านแก่ชรา
ตอนนั้นคิดว่าเราจะออกมาทำอะไรครับ
ตอนนั้นเหรอคะ เราออกมาทำงานขายค่ะ ขายของทั่วๆไปอะนะคะ
ขายทุกอย่างค่ะ ขายกังหันลม ขาย ขายอาหารเสริม
ใช่
ขายของกิน ขายทุกอย่างเลยค่ะ
อ่ะจุดแตกต่างครับระหว่างการเป็นพยาบาลกับการเริ่มต้นเป็นแม่ค้ามันสวยงามมันง่ายเหมือนอย่างที่เราคิดไหมครับ
มันไม่ง่ายเลยค่ะ มัน มันยากเหมือนกัน เพราะว่าคือเราสองคนไม่เคยมีประสบการณ์ในเรื่องของการเป็นแม่ค้า การทำการตลาดออนไลน์มาก่อนค่ะ ทีนี้เราก็ทำทั้งๆที่เราไม่รู้ เราทำทั้งๆที่เราแบบเราไม่มั่นใจ แต่ว่ามันทำไปก่อนแล้วเดี๋ยวมันก็จะได้เอง
จุดเริ่มต้นก็คือว่าเรามาค้นหาตัวเองเจอว่าเราเป็นสายสุขภาพ
ค่ะ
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 การเริ่มต้นสายสุขภาพต้องทำยังไงครับ
จริงๆเราก็ปูทางตั้งแต่การให้คำแนะนำเรื่องการดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพ เกี่ยวกับโรคที่เราแบบได้เคยดูแลคนไข้มา หรือว่าที่เราไปศึกษาเรียนรู้มาค่ะ เราก็จะให้ข้อมูลแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย เอ่อ ในเรื่องของการดูแลรูปร่าง เราก็เป็นตัวอย่างให้เขาเห็นได้ชัดเจนที่สุด
อืม
เพราะว่าปุ๋ยก็จะมีการแบบรีวิวตัวเองไปเรื่อยๆ ลงไปในเพจ
ครับ
แล้วก็ในเพจพอคนได้ทำตามเขาได้ผลลัพธ์ค่ะพี่ก้อง ทีนี้พอเขาได้ผลลัพธ์เนี่ย คือตอนนั้นยังไม่ได้เริ่มทานผลิตภัณฑ์นะคะ พอได้ผลลัพธ์เสร็จปุ๊บ เขาก็เลยแบบถามว่า เอ๊ะ คุณปุ๋ยมีตัวช่วยอะไรเพิ่มเติมไหม
อ๋อก็คือเราเปิดเพจแล้วเราก็ดูแลตัวเองให้คนอื่นเขาเห็น
ค่ะ ใช่ค่ะ
สร้างประโยชน์ให้คนอื่น
ค่ะ
ยังไม่ต้องขายของอะไรทั้งสิ้นเลย
ยังค่ะ
ใช่
ครับใช้เวลานานขนาดไหนครับในการรวบรวมคน
ตอนเปิดเพจแรกๆ มันเป็นเพราะว่าเพจคลิปที่บันไดหนีไฟอะค่ะ มันทำให้คนติดตามเยอะ
หนึ่งสัปดาห์แรกคนติดตามไป หนึ่งหมื่น คนค่ะ
หนึ่งสัปดาห์แรก หนึ่งหมื่น คน
ค่ะ
คลิปเปลี่ยนชีวิต
ใช่ค่ะแล้วก็
คือคลิปไหนนะครับ
คลิปใส่เสื้อสีชมพูที่ออกกำลังกายตรงทางหนีไฟค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นหนึ่งเดือนก็คนติดตาม หนึ่งแสน คนค่ะ
หนึ่งแสนคนคือ product แรกที่เราอยากจะขายก็คือว่าเราอยากจะขายโปรตีน
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
วันแรกที่เราจะขายโปรตีนจำความรู้สึกวันนั้นได้ไหมฮะมันเป็นยังไงครับเหตุการณ์นั้น
ค่ะ
มันตื่นเต้นมากค่ะเพราะว่ามันเป็นมันเป็นธุรกิจแรกของเราทั้งคู่ด้วยแล้วก็ที่สำคัญเราทั้งคู่ไม่เคยมีประสบการณ์เราก็ลุ้นว่าเขาจะสั่งซื้อของกับเราอะเท่าไหร่แล้วก็ของของเราอะจะขายออกได้เยอะแค่ไหนเพราะว่าตอนนั้นเราไม่มีทุนเลยผู้ใหญ่ท่านก็บอกว่าเนี่ยผลิตมาให้เราล็อตเท่านี้เราต้องขายให้หมดซึ่งเราก็มีความรู้สึกว่าถ้าผู้ใหญ่เมตตาเราแล้วอะค่ะเราจะต้องทำมันให้ได้ซึ่งตอนนั้นพลังมันเยอะมากเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ตอนแรกที่ออกมาผลิตเนี่ยผลิตมาทั้งหมดกี่ชุดครับ
ประมาณ สี่พัน ค่ะ
สี่พัน ชุดตอนก่อนที่จะเริ่มขายเราคิดว่า
ใช่ค่ะ
สี่พัน ชุดเนี่ยจะขายหมดภายในเวลาเท่าไหร่ครับ
ไม่รู้แต่รู้ว่าเราจะทำให้มันดีที่สุดจบจนกระทั่งวันนั้นที่เปิดตัวมันได้หนึ่งล้านนะคะ
อ่า หนึ่งล้านบาทวันเดียว
มา
ครบหนึ่งล้าน
ใช่ค่ะ
หนึ่งล้านบาท
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ความรู้สึกเป็นไงครับ
อุ้ยดีใจมาก
กรี๊ดกันทั้งสองคน
เพราะว่าก่อนหน้านั้นในชีวิตที่เกิดมาไม่เคยมีเงินหนึ่งล้านบาทในบัญชี
ก็กอดคอกันร้องไห้เลยค่ะ
อะไรที่ทำให้เราแตกต่างจากคนอื่นในการที่เราขายวันแรกวันเดียวได้หนึ่งล้านบาทสำหรับสองคนที่ไม่ได้เคยทำธุรกิจมาก่อนนะครับ
ปุ๋ยว่ามันอยู่ที่ความจริงใจของเราทั้งคู่ด้วยเนาะแล้วเราให้ความจริงใจกับลูกค้าเราถ้าบอกว่าไม่ได้ก็คือไม่ได้อย่างเช่นแบบถ้าทานผลิตภัณฑ์แล้วไม่ออกกำลังกายจะผอมไหมเราก็บอกว่าไม่ได้เพราะว่า
ใช่
ครับ
มันต้องมีการสร้างมวลกล้ามเนื้อ
มันต้องออกกำลังกายใช่ค่ะ
อ๋อแต่หนึ่งล้านบาทในวันแรกกับห้าร้อยล้านบาทในวันนี้มันแตกต่างกันตั้งหลายเท่าครับการเดินทางจากยอดขายหนึ่งล้านมาเป็นยอดขายห้าร้อยล้านแล้วมีตัวแทนเป็นพันๆคนฮะมาได้ยังไงอะครับ
อืม
ต้องบอกว่าเราใช้กลยุทธ์หลายอย่างแล้วก็คือที่สำคัญก็คือต้องวิเคราะห์ตลอดค่ะสมมติว่ามีตัวแทนหนึ่งคนที่เข้ามาหาเราเนี่ยเราก็จะมาวิเคราะห์ว่าคนนี้เขามีเป้าหมายอะไรเขาเป้าหมายมาทางเดียวกันกับเราไหมเขาอยากมีรายได้ให้ครอบครัวด้าจะเอาเป้าหมายตรงนั้นน่ะมาเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็มาขยี้ให้เขามีพลังเดินต่อหลังจากนั้นนะคะก็จะมีในการจัดสอนนะคะทั้งยิงโฆษณาทั้งสอนให้ความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สัมมนาเกี่ยวกับการให้พลังใจปลุกพลังซึ่งอันนี้สัมมนาปลุกพลังเนี้ยด้าทำเองหมดเลยเพราะว่าด้าจบโค้ชมาค่ะ
อืมตัวเราเองครับตอนนี้รู้สึกว่าเราดูแลครอบครัวและคุณพ่อคุณแม่ได้ดีกว่าเดิมอย่างที่เราคาดคิดไว้ไหมครับ
อืมมีทุกอย่างให้เขาแล้วอะ <laughs> แล้วก็ตอนนี้ก็ดูแลเรื่องสุขภาพท่านเนาะซึ่งผลิตภัณฑ์ของเราก็คือช่วยเรื่องสุขภาพท่านได้ด้วยค่ะมีครั้งหนึ่งอะค่ะที่ก่อนที่เราอะจะเริ่มต้นแบรนด์เราไปปิกนิกกัน
อือฮึ เออ ครับ
วันนั้นพ่อไปไถไร่ค่ะ แล้วก็แม่ก็ต้องเอาข้าวไปส่งพ่อที่นา แล้วทีนี้เราสองคนก็เลยแบบคิดว่าเดี๋ยวเราซื้ออาหารอร่อยๆไปให้พ่อกับแม่เรากิน ซึ่งอร่อยที่สุดตอนนั้นของครอบครัวเราก็คือ เคเอฟ
เค เอฟซี
ซี
อ๋อ
ค่ะ แล้วเราก็เอ่อตอนนั้นเนี่ยก็ยังยังกำลังคิดเริ่มต้นกันอยู่เนาะว่าเราจะเดินไปยังไง
ใช่ค่ะ
เราก็ไปปูเสื่อกินกัน เราก็เรียกให้พ่อขึ้นมา แล้วก็มานั่งกิน เค เอฟ ซี กัน ซึ่งตอนนั้นเราก็ได้อัดคลิปวิดีโอเอาไว้
พูดไว้ว่าวันหนึ่งที่เราได้สิบล้านร้อยล้านเราจะมาดูคลิปนี้พร้อมกันอีกนะจ๊ะพ่อแม่ แล้วพ่อก็ถามว่าวันไหนแล้วลูกชาติไหนมันถึงจะได้
อ๋อ
พอแบบเหมือนเดินทางมาสามปี ย้อนกลับไปดูคลิปนั้นน้ำตาแตกเลย
อ่ะ
<laughs> มันบอกว่าวันนี้ มันไม่สำคัญว่าคุณจะเป็นใคร มันไม่สำคัญว่าคุณจะมาจากไหน แต่มันสำคัญที่ว่าคุณต้องการจะไปเป็นใครมากกว่า คุณจะเอาอะไรมากกว่า คุณอยากได้อะไรมากกว่าค่ะ
อืม
เราไม่รู้หรอกว่าทางข้างหน้ามันจะยากแค่ไหน แต่เราสองคนมีความเชื่อที่ว่ายังไงมันก็ต้องได้ แล้วยังไงมันก็ต้องประสบความสำเร็จ
แล้วเป้าหมายต่อไปของแบรนด์เป็นยังไงบ้างครับ
เป้าหมายต่อไปเหรอคะ อยากจะไป สามพัน ล้าน
อืม สามพัน ล้าน มีการวางแผนยังไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้เอ่อเราขยายทุกอย่างเลยนะคะ ขยายเพื่อที่จะต้อนรับตัวแทนนะคะ หลายๆท่านที่วันนี้อยากจะออกจาก safe zone อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากจะลุกขึ้นมาทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อพ่อเพื่อแม่เพื่อครอบครัวเพื่อลูกเนี้ยค่ะ เราพร้อมที่จะต้อนรับ เพราะว่าเราตอนนี้เรามีแม่ทัพแม่ทีมที่มีความรู้ความสามารถมีผลลัพธ์มีประสบการณ์ที่สามารถที่จะส่งต่อสิ่งต่างๆ ให้คนที่เดินตามเข้ามาแล้วได้ผลลัพธ์ที่ชัดเจน ต้องการให้คนทั้งประเทศ ห้าสิบหกสิบ ล้านคนที่ยังไม่รู้จักเราอยากให้รู้จักเราว่า เรามีเครื่องมือเครื่องมือนี้อยู่ เรามีผลิตภัณฑ์นี้อยู่ที่จะช่วยคุณให้มีชีวิตที่ดีขึ้นได้ค่ะ
เราคิดว่าเราจะทำยังไงให้คนที่เขากำลังมีวิกฤตกับการงานอยู่ตอนนี้ค่ะ กับในช่วงนี้ ซึ่งมันก็แน่นอนว่าหลายคนน่ะ บางคนเขาอาจจะถูกพักงาน บางคนอาจจะถูกลดเงินเดือนลง ซึ่งค่าใช้จ่ายในแต่ละวันของเขาอ่ะมันยังคงเท่าเดิมเราก็ตั้งเป้าไว้ว่าเราอยากจะให้คนหลายๆคนนะคะ
ใช่
ที่เขาได้ลองทานผลิตภัณฑ์ แล้วลองมาเป็นตัวแทนของเรา เพื่อให้เขาได้มีเงินไปช่วยดูแลครอบครัว
ครับตอนนี้ผมเชื่อว่าคงมีหลายๆคนฮะมองทั้งสองท่านเป็นแรงบันดาลใจหลายๆคนอาจจะมาจากครอบครัวที่ไม่กล้าแม้กระทั่งฝันว่าวันหนึ่งชีวิตจะเดินทางมาถึงจุดนี้ได้ถ้าต้องบอกพวกเขาฮะว่าทุกความฝันเป็นไปได้ทุกความตั้งใจเป็นไปได้คุณสามารถจะเปลี่ยนแปลงตัวเองและครอบครัวได้ถ้าต้องบอกเขาจะบอกว่าอะไรครับ
ค่ะ
วันนี้คือต้องกล้าที่จะฝันนะคะ แล้วการที่แต่ละท่านหรือเราทั้งสองคนเนี่ยที่ลุกขึ้นมาก้าวข้ามอุปสรรคลุกขึ้นมาทำบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราไม่ได้มองแค่เราสองคน ก่อนหน้านี้เรามองที่ครอบครัว เราอยากให้พ่อให้แม่ให้คนแก่เฒ่าคู่หนึ่งเนี่ยเขามีความสุขเขามีชีวิตที่ดีขึ้น มันทำให้เรามีพลังแล้วก็มีแรงที่จะเดินต่อไม่ว่าจะเจอปัญหาหรืออุปสรรคอะไร วันนี้คนที่เดินตามเราเข้ามา เขาหอบความหวัง เขาหอบความฝัน เขาหอบกำลังใจ เขาแบบมาเพราะว่าเขาคิดว่าวันนี้เขาเจอสิ่งนี้ เขาอยากจะช่วยให้ครอบครัวเขา พ่อแม่เขา ลูกของเขาได้มีชีวิตที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นคือสิ่งที่เป็นแรงผลักดันคือตัวแทนทุกคนที่เดินตามเราเข้ามาค่ะ
ครับ
ค่ะสำหรับปุ๋ยก็อยากจะบอกทุกคนนะคะว่าไม่ต้องรอให้พร้อมค่ะ วันนี้ลงมือทำไปเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามัวแต่รอให้พร้อมนะคะ เราไม่กล้าแล้วก็เรามัวแต่กลัว เราก็จะไม่ประสบความสำเร็จค่ะ ถ้ามุ่งมั่นตั้งใจมีวินัย ถ้าทำแบบนี้ได้ คุณก็เป็นอายุน้อยร้อยล้านคนต่อไปได้ค่ะ
หลายคนหอบความฝัน หอบความหวังของคนที่บ้าน มาไกลเพื่อค้นหาความสำเร็จ เส้นทางที่เลือกเดิน เส้นทางที่ต้องเผชิญ อาจเต็มไปด้วยขวากหนาม ในวันที่ล้มลง ทุกทน สองแก้มเต็มไปด้วยคราบน้ำตา ขอให้คุณได้รู้ว่ายังมีเส้นทางอีกมากมาย ที่มีปลายทางความสำเร็จรออยู่ จงอย่ายึดติดกับความเชื่อเดิมๆ ขอเพียงคุณก้าวเดินต่อ อย่าท้อ อย่าหมดหวัง จงรวบรวมทุกพลังกายใจที่มี พัฒนาค้นหาโอกาสใหม่ๆ ให้ตัวเองและจงอย่ากลัวที่จะทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เพราะคนสำเร็จคือคนส่วนน้อยที่กล้าที่จะก้าวบนเส้นทางที่คนอื่นยังมองไม่เห็น อายุน้อยร้อยล้าน เรืออากาศเอกหญิง ลัดดาชอบสว่าง และวาสนาชอบสว่าง
อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็ subscribe ติดตามกดกระดิ่งช่องอายุน้อยร้อยล้านกันไว้ด้วย คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจ แล้วก็แรงบันดาลใจของนักธุรกิจดีๆ ที่พวกเราจะเอามาเล่าให้ฟังเอามาสัมภาษณ์ตลอดทั้งปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ และหวังว่าเราจะได้สัมภาษณ์คุณเป็นอายุน้อยร้อยล้านคนต่อไปครับ